เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพรานที่อยู่ในแถบป่าวังเจ้า ฝั่งที่มองเห็นยอดเขาฮูตี้ของพม่านั้น เลยออกไปทางทิศเหนือไม่กี่กิโลเมตร ก็จะเป็นลานดินโป่งขนาดใหญ่ ที่สัตว์ส่วนมากจะพากันลงไปที่นั่น เพื่อกินโป่งแล้วก็พากันกลับเข้าป่าลึก ตามเส้นทางที่ว่านั้น คือมีลักษณะเป็นเนินเขาสูง มองเห็นที่ราบติดชายแดนพม่าได้ทั้งหมด และพรานในสมัยก่อนจะใช้จุดนี้เป็นที่ล่าสัตว์ ทั้งพรานกะเหรี่ยงฝั่งไทยแล้วก็พรานพม่า และอีกหลายรายก็มักจะพบกับเหตุการณ์แปลกประหลาด หลายครั้งหลายคราวที่เหมือนกันก็คือ ในทุกค่ำคืนที่แสงจันทร์สาดส่องลงมาเห็นได้สุดตา ก็มักจะปรากฏร่างของเสือลายพาดกร ที่มาพร้อมกับพระจันทร์ลายเสือบนท้องฟ้า ในเวลาเดียวกันเสมอ เลยกลายเป็นเรื่องหวั่นวิตกให้กับพรานใหม่ๆ ที่จะเข้าไปล่าสัตว์ในป่าแถบนั้น เพราะเป็นป่าที่มีสัตว์ใหญ่อยู่มากมายให้ล่า และเป็นจุดหมายของพรานที่หากินอยู่แถบนั้นทั่วไป ที่เมื่อช่ำชองในการล่าสัตว์เล็กๆแล้ว ก็อยากจะเพิ่มประสบการณ์ในการล่าสัตว์ใหญ่ๆกันบ้าง ชื่อเสียงลึกลับของป่าผืนนั้น ทำให้ต้องวางแผนกันเป็นอย่างดีกว่าที่จะเข้าไป และต้องมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยทุกครั้ง แม้ว่าก่อนหน้านั้นจะไม่เคยมีพรานหรือใครเข้าไปตาย ในป่าแห่งนั้นด้วยเสือตัวนั้นแม้แต่คนเดียว แต่พรานหลายรายที่เข้าไปพบเสือกับพระจันทร์ลายเสือนั่น ต่างก็เข้าใจกันว่า เสือตัวนั้นต้องเป็นเสือที่มีอาถรรพ์เป็นแน่ เพราะว่าไม่เคยปรากฏเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน โดยเฉพาะพรานที่มีประสบการณ์ทั้งหลาย พรานที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องอาถรรพ์อะไร ก็เห็นว่าน่าจะเป็นพรานจากฝั่งพม่าที่เคยได้รู้จักกันหลายคน ต่อมาเมื่อมีโอกาสได้พบเจอกันอีกครั้ง ในวันหนึ่ง พรานไทยกะเหรี่ยงสามคน กับพรานพม่าอีกสองคน จึงได้พูดคุยหารือเรื่องการที่จะล่าเสือตัวนั้นให้ได้ จึงจะรู้ว่ามันเป็นเสืออาถรรพ์อย่างที่ว่ากันหรือไม่ เพราะความบังเอิญว่าเป็นค่ำคืนที่พระจันทร์เปล่งประกาย จนเกือบจะเต็มดวง ส่วนในค่ำคืนของวันเพ็ญนั้น ไม่ว่าจะเป็นพรานฝั่งไทยหรือพรานฝั่งพม่า จะไม่มีใครออกไปล่าสัตว์ทั้งนั้น เพราะว่ามีวัฒนธรรมไม่ต่างกันมากนัก จึงต้องล่าเสือตัวนั้นให้ได้ซะก่อน ก่อนที่จะถึงคืนวันเพ็ญ หลังจากที่ปรึกษากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พากันหาทำเลที่พอจะมองเห็นทั้งเสือและดวงจันทร์นั่นได้ ตกค่ำ นั่งห้างที่ทำอยู่ใกล้ๆกันสองห้าง สำหรับพรานกะเหรี่ยงฝั่งไทยสามคนอยู่รวมกัน ส่วนพรานพม่าสองคนนั้นอยู่รวมกันอีกห้าง ระยะห่างก็พอได้พูดคุยกันได้รู้เรื่อง พระจันทร์ส่องกระจ่างตามที่ได้ตั้งใจไว้ มองเห็นไปทั่วพื้นป่า รวมทั้งที่ราบของฝั่งพม่า สัตว์ป่าพากันทยอยเดินผ่านไปตัวแล้วตัวเล่า แต่ไม่มีใครต้องการที่จะยิงสัตว์ป่าพวกนั้น เพราะจ้องแต่จะล่าเสือตัวนั้นให้ได้ ตามที่ได้ตกลงกันไว้ หากว่าสำเร็จ ก็จะยกเสือตัวนั้นที่ล่าได้ให้กับพรานพม่าไป เพราะงานนี้คงต้องอาศัยพรานพม่าถึงจะล่าเสือนั้นได้ เนื่องจากว่าเสือไม่เคยย่างกายเข้ามาใกล้คน แต่ด้วยความบ้าบินของพรานพม่าก็คือชอบการเดินล่าสัตว์ป่ามากกว่าที่จะมานั่งห้างรอให้สัตว์เดินผ่านมาให้ยิงซึ่งซึ่งหน้าเหมือนกับพรานฝั่งไทย นี่จึงเป็นสาเหตุที่ต้องร่วมมือกับพรานพม่า พอเห็นตัวก็จะร้องบอกให้พรานพม่านั้นรู้ แล้วก็ปีนลงจากนั่งห้างลงไปตามล่าเสือทันที แบบไม่ให้มันรู้ตัว ช่วงประมาณสามทุ่มกว่าๆที่ดวงจันทร์นั้นเริ่มจะเคลื่อนตัวส่องลงมาราวหกสิบเจ็ดสิบองศาเหนือยอดไม้ ทุกสายตาก็เห็นเหมือนเหมือนกัน กับร่างของเสือลายพาดกรที่เดินเยื้องย่างอยู่ อวดลวดลายและลำตัวที่ยาวเกือบหกศอก แต่มันไม่ยอมเยื้องย่างเข้ามาใกล้ เหมือนกับทุกๆครั้งที่พรานหลายคนนั้นเห็น ก็ไม่มีใครรู้สาเหตุว่าเป็นอะไรกันแน่ ทั้งๆที่ก็เป็นเส้นทางที่สัตว์ป่านั้นผ่าน พากันเพ่งมองอยู่ครู่ใหญ่ สายตาก็ชำเลืองไปที่ดวงจันทร์ ก็เห็นว่าที่ดวงจันทร์กลมๆนั้นเป็นลวดลายของเสือจริงๆ พอหันลงมาที่เสือ ก็ยังเห็นมันเดินเยื้องย่างอืดอาดผ่านไปผ่านมาอยู่ระยะไกลอยู่นั่น มองสลับไปมากับดวงจันทร์ก็ยังเป็นเช่นเดิม จนพรานพม่าเกิดสงสัยว่าเกิดอะไรกันขึ้น มองไปที่ดวงจันทร์ก็เห็นแบบเดียวกันกับพรานกะเหรี่ยง แล้วก็พากันนั่งส่ายหัวเบาๆกับปฏิกิริยาของพรานกะเหรี่ยงฝั่งไทย ก่อนจะพูดออกมาว่ามันเป็นภาพสะท้อนติดตา ตอนที่เราจ้องมองเสือตัวนั้นนานๆ ทำให้มองเห็นดวงจันทร์นั้นเป็นลายเสือไปด้วย ไม่ได้เกิดจากอาถรรพ์หรือเรื่องราวแปลกประหลาดอะไร แล้วพรานพม่าสองคนก็พากันปีนลงจากนั่งห้างไป เดินย่องเข้าไปหาเสือที่เห็นอยู่นั่นอย่างแผ่วเบา ท่ามกลางสายตาของพรานกะเหรี่ยงทั้งสามคน จนร่างของเสือทั้งสองนั้นหายลับตาไป เพียงชั่วเวลาไม่ถึงสิบนาทีก็มีเสียงปืนดังขึ้นติดติดกันสามนัด มองหาเสือนั่นไม่เห็นแล้ว ทั้งสองฝ่ายนั้นเงียบไปพักใหญ่ ก่อนที่พรานพม่าจะเดินโซซัดโซเซโผล่ออกมาจากมุมมืดเพียงคนเดียว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กับอีกคนที่หายไป แต่เมื่อสังเกตดูดีๆจะเห็นร่างของพรานพม่านั้นเปียกโชกไปด้วยเลือด ไม่มีใครกล้าร้องถามว่าเกิดอะไรขึ้น รอจนพรานพม่าคนนั้นเดินโซซัดโซเซเข้ามาฟุบอยู่ใต้นั่งห้าง พรานกะเหรี่ยงก็รีบพากันปีนลงไปเพื่อจะช่วยเหลือ พอคนแรกถึงพื้นก็ทำท่าตกใจสุดขีด ส่วนพรานคนที่สองก็ไม่รู้อะไร รีบโดดตามลงไปใต้ห้างเช่นเดียวกัน ร่างของพรานพม่า ที่เห็นว่านอนฟุบอยู่นั่น จู่ๆก็ลุกพรวดพราดกระโจนเข้าขย่ำพรานทั้งสอง ที่อีกคนกำลังตกใจกับดวงตาและใบหน้าที่กำลังแสยะยิ้มอยู่ ส่วนอีกคนไม่ทันได้ตั้งตัว เลยตกเป็นเหยื่อของพรานพม่าที่ได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วไปต่อหน้าต่อตาของพรานกะเหรี่ยงอีกคนที่อยู่บนนั่งห้าง ความตกใจที่เห็นเพื่อนนั้นถูกขย่ำตาย แต่ก็ยังพอมีสติ ยกปืนขึ้นสับไกโป้ง เข้ากลางแสกหน้าของเสือสมิงนั่น เสือสมิงตัวนั้นถึงกับหัวทิ่มลงไปที่ร่างของเพื่อนพรานด้วยกัน ที่ยังขย่ำอยู่คาปาก สุดท้ายแล้วก็แน่นิ่งนอนตายด้วยกันทั้งเสือทั้งคน จบเรื่องราวของพระจันทร์ลายเสือ ที่สุดท้ายนั้นก็กลายเป็นเสือสมิงไปโดยที่ต้องแลกมาด้วยชีวิตของพรานทั้งสี่คนในคราวเดียวกัน ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเสือตัวนี้ก็ไม่เคยเข้ามาทำร้ายพรานไม่ว่าคนใดมาก่อน เพราะสัตว์ป่ามีอยู่มากมายให้มันล่าเป็นอาหาร เนื่องจากเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางผ่านของสัตว์ป่า เลยไม่ได้ออกมาเพ่นพ่านอย่างที่เห็น